สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากกรุงเทพไปที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องกันละกันนะครับผม
ว่า คนหนึ่งนอนนะอีกคนหนึ่งยังไม่นอนเลย
ใช่ครับ เล่นเกมทั้งคืนเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า เรื่อยๆว่าที่เสม็ดจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากโควิดผ่านไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือเกาะเสม็ดแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ มาเช่า มอเตอร์ไซค์นะครับ วันละ 300 บาทนะครับผมน้ำมันเต็มถังนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันตอนนี้รอ อีกกันหนึ่งซื้อของก่อน เจอกันนะจ๊ะ
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the
ก็เรามาถึงเกาะเสม็ดแล้วนะครับผมจังหวัดระยองฮี นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องพักของรีสอร์ทวิมานเสม็ดนะครับผมอยู่ที่อ่าววงเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่พักของเรานั้นจะเป็นอย่างไร มา คุณกันครับห้องเป็นไงบ้างฮะ
อย่างที่เห็นครับ สบายๆชิวๆถามว่า sea view ไม่ก็ sea view แหละ แต่แค่หัวเขาออกทะเลแค่นั้นเอง
อ๋อ
สวยครับสวย เป็นเรือนไทยเล็กๆ ที่แบบว่า หัวนอน ออกไปทางทะเล ถ้าอยากจะเอาตีนออกทะเลก็สลับหัว มาทางนี้แค่นั้นเอง
ก็ เขาบอกว่ามาเสม็ดต้องเสร็จไหมฮะ
โอ้กูไม่รู้จะเสร็จกับใครครับ หาย มากับมึงเนี่ย
นี่นะห้องนอนของเรา
ห้องน้ำเล็กๆชิวๆสบายๆมาเที่ยวพักผ่อนครับ ไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้น ก็
คุณถ่ายในห้องน้ำสิครับ
นี่ครับห้องน้ำ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะแน่นอน สุขภัณฑ์แน่นอนว่ามี แน่นอนจะมีห้องน้ำเล็กๆครับไม่ได้ใหญ่มากก็ประมาณนี้ห้องเราไม่ได้ใหญ่มากเราไม่ได้มาแบบ โอ้เตรียมตัวที่แบบว่า ไฮโซเก๋กูขนาดนั้น
เรามาแบบ เราอาจจะไม่ใช่ local แต่ว่า ก็แบบว่าพอที่เรา จ่ายไหวในแต่ละเดือนที่เราจะต้องบริหารเงินในแต่ละวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวพักผ่อน สุดสัปดาห์ของเดือน ก็ไม่ใช่
น
อยากจะมานั่นแหละ
ี่วันจันทร์
เสี้ยนเสี้ยน
เอาจริงนี่คือวันจันทร์
เสี้ยนนั่นแหละง่ายๆ
โอ้ยร้อน
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่วิมานเสม็ดนี้จะมีอะไรให้ทำกันบ้างแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ผมเห็นเรือคายักแล้วแล้วก็ SUP board แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดกันว่าเราจะจัดอะไรกันบ้างวันนี้
ช่วงนี้ไม่มีคนก็เลยเช็คอินเร็ว
เงียบๆอยู่เงียบๆ
ใช่ก็เลยเช็คอินเร็วได้อ่ะลืมบอกว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งทุกห้องมี Wi-Fi ให้นะฮะ
ครับผม
รหัส Wi-Fi อยู่ข้างประตูนะผมไม่อยาก
รหัสโอ้โหยากมากเลยท่านผู้ชม
เอาเป็นว่าทุกห้องมี Wi-Fi นะไม่ต้องห่วงว่าใครที่จะมาพักผ่อนหรือมาหาเปลี่ยนที่ทำงานหรือหาที่นอน
ค่าห้องเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
ค่าห้อง
ค่าห้องเท่าไหร่วะ
1,500 บาทครับ
อ๋อ
1,500 บาท
คุณเป็นคนจองไงผมไม่ได้คนจองไง
นะฮะห้องค่าห้อง1,500 บาท แล้วก็ค่าเรือ
เอาจริงๆตอนแรกเราดูที่อื่นไว้
250ไปกลับ อ่าฮะ มันเต็มครับ
ว่าจะไปที่อื่นแต่มันเต็มซึ่งก็ตกใจเหมือนกันซึ่งวันจันทร์ก็เต็มก็เลยงงว่าเอ๊ะอะไรถึงเต็ม
แต่ก็ดีครับที่นี่ดีดูเงียบสงบดีแล้วก็ถือว่าเป็นการ
ใช่
พักผ่อนไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครมากมาย
โอเคครับก็เดี๋ยวเราขอตัวพักผ่อนเก็บของเคลียร์ของกันก่อน เจอกัน เมื่อเราออกไปหาอะไรรับประทุน
ลอยแป๊บ
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมบอกเลยนะฮะว่าวิวเนี่ยหลักล้านจริงๆที่นี่บอกเลยว่าวิมานเสม็ดรีสอร์ทเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าผมเซอร์ไพรส์มากๆผมไม่คิดว่าวิวมันจะดีอะไรขนาดนี้ข้างหลังรีสอร์ทนะเพราะว่าด้วยว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยเขายื่นออกมาจาก เป็นเหมือนแหลมที่เกาะเสม็ดนะฮะก็คือตัวรีสอร์ทจะอยู่แบบปลายๆเลยข้างหลังผมเนี่ยคือแค่จะเป็นปลายของแหลมเลยแล้วมีแต่โขดหินเต็มไปหมดเลยซึ่งมันสวยมากผมบอกเลยว่าสวยมากแล้ววิวนี่สุดยอด คือโหทุกคนต้องมาดูเองครับผมว่าที่นี่สุดยอดมากๆเลยแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะมาซ้ำโดยการพานางแบบมาถ่ายรูปด้วยตัวเองเป็นช่างถ่ายภาพไงก็เลยแบบว่าโอ้ย วิวนี้แม่งใช่เลยคือ พานางแบบมาถ่ายสวยๆวิวแสงเย็นๆนะสุดยอดผมบอกเลยเอางี้เนี่ยเดี๋ยวเรา จากที่ดูห้องแล้วดู location แล้วที่นี่ ไม่ได้มีแค่ วิวที่สวยอย่างเดียว เขามีวิวเขาเรียกว่าไม่นี่เป็นโซน chill out ตอนเย็น อยู่ด้วยก็คือเป็นโต๊ะ อย่างนี้เลยครับ แบบว่าสำหรับตอนเย็นครับมาถ่ายรูปสวยๆเป็นตะแกรง เงี้ยครับแล้วมีสระว่ายน้ำให้เล่นอยู่ตรงนี้ มีสระว่ายน้ำ ผมบอกเลยว่าทุกอย่าง perfect ที่นี่ไม่คาดคิดว่าจะได้มาแบบบังเอิญมีจุดถ่ายรูปให้สุดยอดมาก จุดถ่ายรูปคือแบบดีงามพระรามแปดมาก บอกเลย นี่คือจุดถ่ายรูปของเขาเป็น spot ถ่ายรูปของที่นี่นะก็สวยงาม เอาเรื่องอยู่พอสมควรครับ บอกเลยว่า ต้องมาซ้ำผมมาซ้ำแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนมันจะมีโอกาสเมื่อไหร่
และสุดท้ายผมก็ออกมาคนเดียว เนื่องจากว่ามาสองคนแล้ว มาไม่ได้ กูออกมาคนเดียว กูจะทำยังไง ฮัลโหล
พายเรือคนเดียวเยอะ เดินไม่ได้นะบังเอิญขึ้นไม่ได้
น้ำหนักเกินเรือจม
นั่งหน้าน้ำก็เข้านั่งหลังน้ำก็เข้า
เวรแท้ๆไม่รู้ผิดที่เรือหรือผิดที่มัน
เหนื่อยเหนื่อยเลยคุณเนี่ยเหนื่อยเลย
เห็นเรือเหนื่อย
ตีอ่ะเทน้ำเหนื่อย <laughs> สัส
โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปแล้วชำระล้างร่างกาย
นี่ไม่ได้เปียกเพราะว่าตกน้ำทะเลนะขึ้นเรือไม่ได้เปียกหัวล็อกมาแรกเลยอยู่ในน้ำอย่างเดียว
ก็ขอตัวไปชำระร่างกายก่อนนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ลาไปด้วยภาพสวยๆอย่างเงี้ยครับ ยามเย็น